มาดูในเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ที่จังหวัดสุโขทัยกันบ้างนะคะ ซึ่งจังหวัดสุโขทัยก็ได้ปล่อยแถวกำลังพลค่ะ ตรวจยึดพื้นที่ป่าถูกกลุ่มนายทุนเข้ามาบุกรุกปลูกยางพาราจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไร่ด้วยกันค่ะ นายฐานุพงษ์เจริญสุรพิรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยพันเอกคงเอกขยันกิจ รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อย จังหวัดฐานบกพิษณุโลก นายสมหวังเรืองนิวัฒน์ใส ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สี่ และฝ่ายปกครองจำนวน สองร้อย ราย ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่สิน ป่าแม่สาร และป่าแม่สูงฝั่งซ้าย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย สี่ แปลง รวมพื้นที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ไร่ พบว่ามีนายทุนเข้ามาบุกรุกปลูกยางพาราอายุประมาณ สี่ถึงสิบ ปี พร้อมอุปกรณ์กรีดยางและน้ำยางสด คาดว่ายังคงมีการลักลอบเก็บน้ำยางอยู่อย่างต่อเนื่อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยกล่าวว่าการบุกรุกพื้นที่ส่วนใหญ่มาจากนายทุนนอกพื้นที่ ซึ่งหลังจากนี้จะขยายการยึดคืนต่อเนื่อง โดยจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด และปลุกกระแสให้ท้องถิ่นออกมาทำความเข้าใจ ถึงการร่วมรณรงค์และหวงแหนแหล่งธรรมชาติส่วนกรณีที่ชาวบ้านบุกรุกพื้นที่ป่าเพื่อปลูกยางพารา เจ้าหน้าที่ต้องเข้าให้ทำความเข้าใจและชี้แจงแนวทางแก้ไขปัญหา โดยจะไม่บังคับใช้กฎหมายเหมือนกลุ่มนายทุน เพื่อไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับพี่น้องประชาชนค่ะ